สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven นะก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในเช้าของวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วง ปลายฝนจะต้นหนาวแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวัน พรุ่งนี้ก็จะออกพรรษาแล้วนะครับน่าจะนะหลายท่านก็ตั้งใจไปทำบุญในวันออกพรรษากันนะครับก็ขอให้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามแอดมินนะครับทั้งช่องทางของ YouTube Facebook นะฮะช่องทางต่างๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้แอดมินรวมทั้งเพื่อนๆที่โดยเฉพาะนะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับทุกทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นนัด ส่งท้ายนะ เรียกว่าเป็นนัดที่ ยี่สิบหก นะเป็นนัดส่งท้ายของ เอ่อฤดูกาลนะ นัดนี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะรู้แล้วล่ะบางคนก็จะรู้แล้วแล้วว่าตัวเองได้แชมป์ไม่ได้แชมป์นะครับ ฮะสำหรับแอดมินก็จบแล้วนะครับก็คือจบที่อันดับสามของลีกนะครับ ปีนี้ก็สู้อันดับหนึ่งและอันดับสองไม่ไหวนะฮะ คนที่แซง คว้าแชมป์ไปได้ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ สามารถ คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะฮะ อันดับสองก็เป็น เอฟ ซี บราซอฟนะฮะ นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ทีมนี้นะครับ นี่เป็นทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็จะ มีนักเตะที่เด่นๆก็คือโมต้านะครับเจ็ดดาวแปดดาวเก้าดาวนะครับเก้าดาวนะครับคนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ้านมาคนเดียวโดดๆเลยนะครับ ส่วน เอฟ ซี บราซอฟ นะครับ เอฟ ซี บราซอฟ ก็มีนักเตะที่ เด่นๆหลายตัวนะครับ อันนี้ นะครับ ทำการเอามาซ่อนไว้ นะครับ ข้างล่างนะครับ ด้วย อาจจะเข้าใจว่า เพื่อลดคิวให้คิวน้อยๆนะ นะครับ เอาละครับก็ฤดูกาลใหม่ก็ใกล้จะมาถึงแล้ว สำหรับวันนี้นะ เปิดน่าจะมีรายการแข่งอยู่นะครับ น่าจะเป็น เอฟ เอ รอบแรกนะครับ เอฟ เอ คัพรอบแรก เพราะว่าลีกยังไม่จัดลีกนะครับ ก็จะมี เอฟ เอ รอบแรกมานะครับ จริงๆเขา เรียกว่าคัพเฉยๆนะครับถ้วยคัพเฉยๆไม่ใช่ เอฟ เอ คัพนะครับ เป็นถ้วยคัพนะน่าจะเป็นลีกคัพหรือ ก็ในส่วนของสมพันธ์นะครับ แอดมินก็สมพันธ์ของแอดมินก็ได้รองแชมป์ไปนะครับรองแชมป์ ตรงนี้แอดมินก็ไม่ได้เข้าไปคุมทีมกับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าก็มีเพื่อนๆนะครับ คุมทีมกันก็ขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างมากเลยนะครับบางครั้งแอดมินไม่ได้เข้าไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆของแอดมินนะครับ ก็ฤดูกาลหน้าก็ค่อยว่ากันนะครับผมอันนี้ก็เป็น อีกฤดูกาลหนึ่งนะครับที่ สนุกเหมือนกันนะครับเป็นอะไรที่สนุกนะฮะ นะครับ ได้เวลาฝึก ครับ เพราะว่าเต็มนะในเจ็ดนาทีก็จะเต็มนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถฝึกนักเตะได้นะครับอันนี้ฝึกแนวรุกนะฮะ โดยใช้คูณสองฝึกนะครับ นี่ ไปคูณสองนะครับ สำหรับแนวทางการฝึกนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เอาแนวทางการฝึก ที่แอดมินแนะนำนะครับไปลองปรับใช้กับทีมตัวเองแล้วก็ ส่งข่าวมาคอมเมนต์มาบอกได้ผลดีนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ เชื่อใน เชื่อในตัวแอดมินนะครับก็ สามารถที่จะทำให้ทีมพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราเมื่อกี้เราฝึกแนวรุกแล้วนะครับตอนนี้เราจะฝึกแนวรับบ้างนะครับ เลือกมาเหมือนกันนะครับ แนวรุกแนวรับ การฝึกคูณสองนะครับก็ต้องอาศัยในเรื่องของการดูวิดีโอไปด้วยนะครับ อันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกมนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบวินาทีนะครับ ก็จะได้ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นคูณสองนะครับ นี่ครับก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ ตัวนักเตะเองก็เพิ่มเหมือนกันนะครับ จะไปดูทีมในฤดูกาล นี้กันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกครับพอเปิดฤดูกาลใหม่มาดาวก็จะลดลงนะครับ นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดฤดูกาลใหม่นะครับยังเป็น ตัวเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ ฤดูกาลใหม่ยังไม่เปิดนะครับ ในตาราง การแข่งขันของวันนี้ก็ยังไม่ออกว่ามีรายการคัพนะฮะ จริงๆน่าจะออกสายๆนะครับ เพื่อนๆก็คอยติดตามดูนะครับวันนี้น่าจะมีโปรแกรมคัพออกมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ Sabrian เอฟ ซี Andy เอฟ ซี นะครับที่มา กระชับมิตรกับ แอดมินนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากเป็นเพื่อนกับแอดมินก็สามารถนะครับ ค้นหาทีมของแอดมินได้นะครับโดย แจ้งให้ทราบกันก่อนนะครับว่าแอดมินผูกกับ Google แล้วก็ Facebook นะครับจะได้ค้นหากันง่ายก็ต้องผูกกับ สองอันนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการ ค้นหาทีมของแอดมินได้จาก ในในเกมนะครับ หรือหรือ จะ ได้จากในเกมหรือจะค้นหา ตรงสมพันธ์ก็ได้นะครับนี่สมพันธ์กดเข้าไปที่สมพันธ์นะครับเมนูสมพันธ์นะฮะ สมาพันธ์เสร็จแล้วก็มากดตรง แว่นขยายหรือแว่นค้นหานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ชื่อ สมพันธ์ของแอดมินนะครับแอดมินมีสมพันธ์ชื่อ Top สิบเอ็ด Fan Thailand นะครับกดเข้าไปค้นหาก็จะเห็นทีม สมพันธ์สอง สองทีมนะครับเป็นทีมของทีมชุดใหญ่และเป็นทีมของทีมชุดเล็กนะครับ ก็สามารถที่จะ ค้นหากันได้นะครับอันนี้นะครับมีทั้งมีชุดเล็กนะครับทีมชุดเล็กนะครับ มีสองทีมนะครับ ทีมชุดเล็กจะชื่อซอกินิบอะคาเดมี่นะครับทีมชุดใหญ่จะชื่อ ซอกินิบ เอฟ ซี นะครับ ผู้จัดการทีมก็ นะครับคนละชื่อนะครับชื่อ ATrader กับ เอ ที Gamer นะครับก็มีสองทีมนี้สามารถที่จะคอมเมนต์เข้าอ่าอ่าสามารถที่จะ แอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันในเกมได้นะครับผม สำหรับเสื้อนะครับตอนนี้ก็แจกไปหมดแล้วนะครับ ก็แอดมินก็เหลือแค่ตราสโมสรนะครับเพื่อนๆที่ต้องการก็ทักเข้ามาในแชทส่วนตัวทาง Facebook ก็แล้วกันนะครับจะได้ส่ง ตราสโมสร ให้ดูนะครับว่ามามันเหลือตราสโมสรอะไรที่ส่งให้เพื่อนๆได้บ้างนะครับ ก็ สโมสรของแอดมินก็มีตราสโมสรอยู่ เยอะนะครับแต่ว่าบางอันก็ส่งไม่ได้อย่างเช่นอันนี้ ส่งได้นะครับ อันนี้ได้นะครับเนี่ยอันไหนที่ส่งให้ได้ นี่อันนี้ส่งให้ไม่ได้ครับปารีส ส่งอันนี้ได้นะครับก็จะอันนี้ส่งได้อันที่ส่งไม่ได้นะครับก็จะ นี่อันนี้ได้นะครับใครที่อยากได้ตราสโมสรที่ยังไม่เคยได้แบบ ของแอดมินนี่ครับก็เดี๋ยวแอดมินส่งให้ดูนะครับอันไหนที่ส่งให้เพื่อนได้อันนี้ส่งได้ อันนี้ส่งไม่ได้อันนี้ส่งไม่ได้นะแบบนี้อันไหนที่ส่งได้แต่แอดมินส่งให้ดูนะครับมีหลายอันอยู่นะครับ ครับก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ คอมเมนต์ของเพื่อนๆก่อนนะครับหลังจากที่แอดมินได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ ไปดูคอมเมนต์กันนิดนึงว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับแอดมินก็จะอ่านทุกๆคอมเมนต์ออกอากาศไปด้วยเลยนะครับ เอ่อคอมเมนต์แรกนะครับเป็นของคุณธนัญชัยนะครับ คุณธนัญชัยบอกว่าผมเคย บาดเจ็บมากสุด สิบสอง วันนะครับสอบถามหน่อยครับความสามารถตัวรุกสารพัดประโยชน์มีไว้ทำอะไรครับ เลิกเล่นมานานแล้วกลับมาเล่นได้เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นเลย ผมเหลือแข่งลีกนัดสุดท้ายอ๋อ คุณธนัญชัยถามมาว่าอืม ความสามารถตัวรุกสารพัดประโยชน์มีไว้ทำ อะไรครับผม อ่ะโอเคนะตัวรุกตัวรุก เอาเป็นว่าตัวรุกสารพัดประโยชน์ใช่ไหมครับ ในตัวรุกสารพัดประโยชน์อ่ะ ตัวรุกสารพัดประโยชน์เดี๋ยวแอดมินยกตัวอย่างขึ้นมา คนหนึ่งนะครับ คือ อ่าตัวรุกที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ เนี่ย แอดมินจะยกตัวอย่าง ของคนนี้นะครับโมเรสนะครับ เปโดรโมเรสนะครับตอนนี้คือ ร้อย หกร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย ทักษะ ที่ เขามีนะครับก็คือทักษะในการโจมตีโจมตีนะครับ จะดีนะครับแต่ส่วนทักษะในการ รับก็ใช้ได้ครับเกือบหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคนนี้เล่นเกมรับก็ใช้ได้นะครับเล่นเกมรุก เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทีนี้ ข้อดีของ เปโดรเมเรสนะครับก็คือสามารถเล่นได้ทั้ง ปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็เล่นได้ทั้งกลางนะครับตัวรุกนะฮะ อันนี้ก็ถือว่า สารพัดประโยชน์นะครับเล่นได้ทั้ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ อันนี้ครับที่แอดมินมีอยู่ตัวหนึ่งวันนี้ก็ เวลามีผู้เล่นนะครับบาดเจ็บนะหรือโดนโทษแบนนะครับ เราก็สามารถปรับ ตำแหน่งให้เขายืนได้นะครับ ยืนได้หลายตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะที่มีสารพัดประโยชน์ก็จะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ เล่นได้หลายตำแหน่ง หรือบางบางคนนะครับกองกลางที่สามารถเล่นกองหลังได้ด้วยก็มีนะครับ คุณสมบัติในการเป็นเกมบุกก็มี คุณสมบัติในการ เล่นเกมรับก็เยี่ยมนะครับ อย่างเช่น คนนี้นะครับเป็น ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ก็คือเป็น กองกลางตัวรับนะครับ ตอนนี้กำลังปั้น เขาให้เล่น ดี ซี ด้วยครับ เล่นเซนเตอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ สิบสี่ สิบสี่ แต้มเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ ให้เล่น ดี ซี นะครับ มีความสามารถในการเตะมุม เขามีความสามารถในการเตะมุม ความสามารถพิเศษนะครับ เตะมุมได้ดีนะครับ เราก็สามารถจัดเข้ามาเตะมุมได้นะครับ อืมนะครับ แต่ตอนนี้เดลซูซ่าเตะเตะอยู่นะครับ เดลซูซ่านี่ก็มีความสามารถเตะมุมเหมือนกันนะครับ รับหน้าที่อยู่เดลซูซ่านะครับ ในส่วนของในส่วนตัวของแอดมินแอดมินคิดว่านักเตะสารพัดประโยชน์นะครับ เป็นนักเตะที่ ผู้เล่นผู้จัดการทีมทุกคนอยากได้นะครับ เพราะสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ เวลาไปซื้อขายนักเตะนะครับทำการซื้อขายนักเตะที่ตลาดซื้อขายนักเตะก็จะ ชอบจะมองหานักเตะที่ เรียกได้ว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์แบบนี้นะครับอย่างคนนี้นะครับเล่นกองหน้าก็ได้หน้าต่ำก็ได้อะไรก็ได้ครับ นะครับทักษะในการ บุกก็ดีนะครับทักษะในเกม รับก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ นะครับ อันนี้ก็เหลืออีก สี่สิบ นาทีนะครับ ในการซื้อขายนักเตะนะครับ โดยช่วงของการต่อรองก็จะปิดลงนะครับ ปีนี้แอดมินไม่ได้ซื้อนักเตะจากช่องนี้นะครับ ส่วนในช่องของแมวมองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ นักเตะที่สารพัดประโยชน์นะครับ เล่นได้ทั้ง เซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวานะครับ แบบนี้นะครับ มีความสามารถแบบนี้ก็น่าจะ มีอยู่ในความสนใจของผู้จัดการทีมนะครับ เพราะสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ นะ แบบนี้นะครับ คือเรียกเรียกว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับ ไปดู อีกคอมเมนต์นะฮะ นะขอบคุณคุณธนันชัยนะฮะ น่าจะได้คำตอบแล้วว่า นักเตะสารพัดประโยชน์คือยังไงนะครับ อ่าอยากรู้ว่า อ่า กดยังไงนะครับ อยากรู้ว่ากดยังไงให้รู้ว่าแบ็ควิงแบ็คเราเติมเกมรุกตอนสวนกลับ หรือมันเติมเองนะครับ ตามค่าสถานะในการประกบของ อ่ากองหลังน่าจะกดมาได้อืม คือ อ่าแล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าผมได้แชมป์ถ้วยครับแต่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอเคนะคุณรักผูกพันนะครับ ในส่วนของกองหลังนะครับเติมเกมรุกนะครับ อืม ตรงนี้นะครับมันจะ ทักษะของนักเตะถ้ามีตัวนี้มันจะเติมเองนะครับจะเติมเกมรุกเองนะครับเราไม่ได้ไปกดอะไรตรงไหนนะครับแต่ว่า เราต้องไปฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมนักเตะให้มีทักษะในการเติมเกมรุกนะครับ โดยเข้าไปที่ศูนย์ฝึกซ้อมนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของเกมรับนะครับ เลือกทักษะตรงที่เป็นเติมเกมรุกนะครับมาฝึกให้นักเตะนะครับ ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่านักเตะคนนั้นมีทักษะการเติมเกมรุกไหมอย่างเช่น กดดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ดูช่องสีช่องขวามือช่องสีน้ำเงินนะครับ เป็นไอคอนสีน้ำเงินแล้วแถวที่ แถวที่สามนะครับเติมเกมรุกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ถ้า นักเตะคนนี้มี การพัฒนาช่องนี้ได้นะครับและมีค่าตรงนี้สูงขึ้นเท่าไหร่ยิ่งจะเติมเกมรุกดีนะครับ สืบเนื่องมาจากเราต้องฝึกซ้อมนะครับ ในเกม รับนะครับฝึกซ้อมในเกมรับให้เขาสามารถเติมเกมรุกนะครับ ตัวที่ที่จะเสริมในตัวเติมเกมรุกก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับ บีบพื้นที่ในเกมเห็นไหมจะมีช่องแรกคำแรกเลยที่เขาบอกว่าเติมเกมรุกนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับมีเติมเกมรุกเหมือนกันนะครับ มองหาดูครับเนี่ยอย่างนี้ไม่มีนะไม่มีเติมเกมรุก อ่านะครับ ไม่มี อันไหนที่มีเราเลือกมานะครับ สองอันแรกนี่มีนะครับ แล้วก็ อืม เนี่ยครับมีสองอันนี้นะครับที่มีเพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกให้นักเตะมีทักษะเติมเกมรุกก็ต้องมีสองอันนี้ในเซตบวกอยู่ใน session ต่างๆนะครับแล้วก็เอาตัวอื่นลงมาใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วอย่าลืมเอา เอ่อสภาพร่างกายลงมาด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้นักเตะมีความ มีความแข็งแกร่งด้วยนะครับอ้าวนี่มีอันนึงนะครับอยู่ตรงนี้มีเติมเกมรุกด้วยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เอามาใส่ได้นะครับแบบนี้นะครับเติมเกมรุกด้วยนะครับ แล้วก็ได้ความแข็งแกร่งนะ เอาความแข็งแกร่งมาด้วยนะครับ เนี่ยครับความแข็งแกร่ง ได้แบบนี้ยากมากก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อ่านะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ในการเติมเกมรุกนะครับ เดี๋ยวดูคอมเมนต์อื่นๆมีอีกไหมนะครับ อ่า อันนี้คุณภูมิประกรณ์บอก อาร์ ไอ พี ครับฤดูกาลนี้อ่าโอเคครับ ฤดูกาลนี้นะครับ ได้ที่หนึ่งครับลีกได้ที่หนึ่งครับ ยู ซี แอล หนึ่ง ซุปเปอร์คัพหนึ่ง ครับได้ที่สองครับแอดอ่าเอาใหม่ฤดูกาลนะโอ้ได้แชมป์เยอะนะครับยินดีด้วย อ่ามีทริคทำให้ลีกต่อไปเจอทีมอ่อนกว่าตัวเองไหมครับอืมอ่าโอเคนะครับ เสริมเรื่องเปอร์เซ็นต์ครองบอลของทีมเหย้าถ้าค่าตั๋วแพงแฟนบอลจะเข้าน้อยอาจถูกครับการครองบอลจะลดลงเป็นศูนย์มีผลเหมือนกันนะครับขอบคุณอาร์ตขอบคุณครับแอดที่อ่านคอมเมนต์ออกอากาศครับดีใจสุดๆโอเคครับ ก็ขอบคุณคุณปิยพงษ์ด้วยนะครับ คุณ โชกุด้วยนะครับขอบคุณนะครับยินดีด้วยที่ได้แชมป์นะครับทุกคนเลย แอดมินเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโอเคครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับคนที่ให้กำลังใจแอดมินแอดมินได้ผมได้หนึ่งแชมป์ครับโอเคนะฮะ คุณสุรินทร์บอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้ามากครับขอความขอแสดงความเสียใจด้วยครับอ่าโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจทุกคน อ่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ไม่มีแชมป์ติดมืออ่ะไม่เป็นไรครับให้แอดมินให้กำลังใจทุกคนนะ นะครับสำหรับ ทุกๆคนนะครับที่ผู้จัดการทีมทุกคนที่อาจจะยังไม่ได้แชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ฤดูกาลต่อไปนะครับ อ่าโอเคนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆใน ช่วงเวลาไม่ไม่มากนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ ต้อง ออกไปทำธุระข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับถ้ามี ประเด็นไหนที่อยากให้แอดมิน ทำนะครับเดี๋ยวติดแอดเดี๋ยวแอดมินติดตรงประเด็นที่ว่า วิธีทำให้เจอกับทีมอ่อนในลีกนะครับ กว่าตัวเรา มีไหมนะครับก็คือจริงๆแล้วเขาก็จะจัดนะครับ เอ ไอ ก็จะจัด โดยรวมของนักเตะทั้งทุกตัวเอามาเฉลี่ยกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะจัดทีมนะครับโดยการอาจจะบวกลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ไปอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นระบบ เอ ไอ ที่แอดมินสังเกตนะครับ แล้วก็ เวลาเราจัดทีมเนี่ยมีวิธีการหนึ่งที่แอดมินใช้ก็คือว่า อย่าเพิ่งเสริมทีมในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลของลีกนะครับให้จัดตารางลีกมาก่อนนะครับแล้วค่อยเสริมทีมนะครับนี่ก็ช่วยได้นะครับเวลาเสริมแกร่งภายหลังจาก มีลีกจัดเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกคนนะครับ ที่ติดตามคลิป แล้วก็รับชมคลิปของแอดมินมาจนจบนะครับ วันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ